เฉลิมเกียรติราชชนนีพันปีหลวง ไทยทั้งปวง ฉลองชนมงคลสมัย พระมิ่งขวัญ ร่มโพธิ์ทอง ป้องปกไทย แผ่กิ่งใบ เย็นทั่วล่า เพราะพระบารมี ทะเสด็จเยือนยนต์ ชนท่วนถิ่น สืบสานศิลปกรรม ล้ำวิถี พระจริวัตรงดงาม คุณความดี พระราชกรณี ล้นเหลือเพื่อปวงประชา วโรกาสคล้ายวันพระราชสมภพ ขอน้อมนบ อัญเชิญเทพ ทุกทิศา อำนวยพร พระราชชนนีเปรมปรีดา ขอพระพลานามัย ยิ่งไพบูลย์ สำเร็จหวัง ดังจิต สำฤทธิ์ผล บันดาลดล โรคภัยหาย มาลายสูญ ประสบสุข ประสงค์ใด ให้เพิ่มพูน ทวีคูณ เกษมสาร สำราญเทิน ด้วยเกล้าด้วยกระหม่อมขอเดชะ ข้าพระพุทธเจ้า นายวินัยขวัญปาน นายกสมาคมคนพิการจังหวัดสงขลา พร้อมคณะ